แท้ กูอยากให้มันเป็นคู่เป็นคน มันก็บ่เป็นแหม แต่มันบ่ได้ย้อนสอนแฮง เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นบ่เฮ็ดหยัง มีแต่งามกับงาม ได๋ เพิ่นนั่น ว่าให้ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ จั่งซี้ก็ฮู้มี โอ้ย จั่งแม่นกูอิ่มมันแฮง จักอยู่ไสเด้มื้อนี้ โอ้ย เฒ่าตายซื่อๆ ลูกก็มีเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง บ่ได้ย้อนดอก จะแม่นมันบ่ได้ย้อน โอ้ย ก็สิบ่หม่อมมือหม่อมตีนกูคือเก่านี่ล่ะ หม่องกูสิมา อุ๊ย นี่ล่ะ งานแต่ละมื้อนี่มันต้องเป็นจั่งซี้ อุ้ย เอาอันเดียวก็พอดอกมื้อนี้ มันก็ได้กินแน่แล้วล่ะ
โอ้ย จะเฮ็ดอิหยังล่ะแม่
แน่ มาแล้วบ่นางงาม
เฮ้ย มาติ กำลังทาแป้งทาครีมแล้ว
อุ้ย
จะสิไปไสล่ะแม่
โอ้ย กูก็สิซุกเฟืองไปให้ควายกินนี่ล่ะ
โห เอาไปอันเดียวนี่บ่แม่
เอาอันเดียวนี่ล่ะ บ่ เพราะว่ามันอันนี้ อันซุกไปแล้วนี่ มันเหลือก้อนสุดท้ายนี่แหม
บ่ มา มา โอ้ ข่อยสิยู้ซอย
โอ้ มันคือจั่งเป็นจั่งซี้หนอ
ฮะ ยู้เบิ่งแม่ มันก็บ่ไปแม่
อุ้ย มันเป็นหยังนี่หึ
อุ้ย ข่อยว่ามันบ่เกิ่ง
ฮะ
มันบ่เกิ่งแม่
มึงสิเฮ็ดจั่งใดนี่
ต้องให้ข่อยขึ้น
เอ้า
มันจะเกิ่งตัว
ฉลาดแท้มึง
อุ้ย ต้องให้ข่อยขึ้น
เอ้า เอ้า
เฮ้ย เอ้า ไปแม่ไปบัดนี้ เกิ่งบ่แม่ บัดนี้เกิ่งแล้วบ่
โอ้ย อีน้อยๆ นี่มันคือฉลาดแนวนี้เนาะ
อุ้ย เกิ่งแล้วบ่แม่
อย่าไปอีก โอ้ แม่นความมึงอีหลีตัวละเนาะ
นั่น ว่าแล้วลูกเจ้านี่มันฉลาดอยู่แล้ว
โอ้
ไปแม่ไปบัดนี้
โอ้ มึงใส่กูซุกบ่ มันจั่งเกิ่ง
เออ อุ้ย ก็แบ่งเบาภาระเจ้าได้นี่แม่
อุ้ย ตาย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  แม่นความมันอีหลีตัวนี้
อุ้ย แม่มันเกิ่งดีนะแม่เนาะ เกิ่งดีบ่แม่
ฮะ
เกิ่งดีบ่
อุ้ย จะแม่นคักเนาะลูกกู เกิ่ง เกิ่งนี่ลูก เกิ่ง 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 เกิ่งคัก
โอ้ย
มึงฮู้สาดมึงบ่บาดนี่
สิ
เอามันบ่ดีบ่
โอ้ย เจ้าก็บ่บอกแน่เนาะ ตาถิ่มก็ได้
โอ้ย บอกมึงสิเฮ็ดหยัง
บอกข่อยก็สิได้โดดออกตัว
โอ้ย สมน้ำหน้ามึงนั่นติ มึงเอาแต่เปรียบแม่ก็สิตายแล้ว แล้วเบิ่งยังเกิดมื้อวานนี่แหม แทนที่สิมาซุกซอยแม่
โอ้ย เฮ็ดเอาโลด บ่เฮ็ดนำดอก
โอ้ย เบิ่งแน่ติล่ะ โอ้ย ได้ผัวนำบ้านเขาบ่น้อ อีแห้งจอมึงเอ้ย จะแม่นมึงบ่เฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อ กะละเอาเฟืองมาให้ควายซื่อๆ กะทุกข์กะยาก ซ้ำมานำมาขี่ ว่าอัน มันเกิ่งแม่นี่ก็เกือบซั่วติล่ะเนาะ โอ้ย กูก็เหมือนกูจะเอามาถิ่มแม่มันน่ะ มันคอหักลงนี่ โอ้ย จะแม่นมันเป็นตาซังคักเด้อ อีสันดา